สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับพบกันอีกเช่นเคยนะครับ กับ ทีมงานเสี่ยเษมรถขุด ขวัญใจโคกหนองนาโมเดลนะครับ วันนี้มากับสายฝนนะครับ อันชุ่มฉ่ำนะครับ วันนี้ทั้งวันเลยทีเดียวนะครับ ไม่มีแดดนะครับ แต่ว่าก็ไม่ ตกหนักนะครับ เป็นฝนที่โปรยปลายลงมานะครับ พอทำให้บรรยากาศนะครับ เย็นสบายแค่นั้นเองนะครับ ก็เปาะแปะเปาะแปะทั้งวันนะครับ ตอนนี้นะครับก็อยู่ รถไถนะครับนี่ มากับไอ้หนุ่มรถไถขวัญใจโคกหนองนาโมเดลนะครับ <laughs> ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ย เป็นยังไงบ้างครับนี่ มาดูผลงานการขุดวันนี้นะครับ ก็จะ เดินไม่ได้เลยนะครับ ดินเหนียวมากนะครับ ติด ขานะครับ ก็เลยต้องอยู่บนรถไถนะครับนี่ ให้ท่านผู้ชมได้ชม ไปพลางๆก่อนนะครับ ถ้า ให้ดูผลงานการขุดนะครับ ฝนตกก็จะประมาณนี้นะครับ ก็จะลำบากหน่อย นะครับ แต่ก็แมคโครนะครับ ก็ไม่มีปัญหาในเรื่องการขุดนะครับ เพราะว่า ฝนนั้นไม่ได้ตกหนักเท่าไหร่นะครับ ก็จะทำได้ นะครับ กลัวว่าท่านผู้ชมไม่ได้ชมนะครับ <laughs> ก็เลยเอามาฝากนะครับ ให้ได้ชมเผื่อจะ รอติดตามชมผลงานของเรานั่นเองนะครับ ก็ เพื่อไม่ให้ ท่านผู้ชมนะครับได้ พลาดการชม หน้างานของเรานะครับ ก็ ต้องมาอัปเดตให้ ชมว่าผลงานของเรานั้น ความคืบหน้านะครับถึงไหนแล้วนะครับ ก็พาท่านผู้ชมได้มาชมกันนะครับ ก็ เรื่อยๆนะครับ อีกประมาณ 3-4 วันก็ น่าจะเสร็จนะครับ ตอนนี้นะครับอีกคันก็กำลัง ลงไปเจาะ สะดือน้ำนะครับ ลงไปข้างล่างนะครับนี่ เป็นร่องนะครับ ตรงนี้นะครับก็จะเปิดให้ กว้างนะครับ เป็นร่อง ส่วนจุดต่างๆนะครับ เราก็จะทำสะดือน้ำเพื่อที่จะชาร์จ น้ำลงไป ใต้ดินนั่นเองนะครับ เพื่อที่จะไปลงที่บ่อใหญ่นะครับ ช่วยชาร์จลงนั่นเองนะครับ ที่เราต้องขุดสะดือน้ำแต่ละจุดนะครับ ตามคลองนะครับ ตามคลองตามจุดต่างๆนะครับ เราก็จะทำการเจาะสะดือลงไปนะครับ ต้องมีสะดือนะครับ พาท่านผู้ชมนะครับ ได้มาติดตามชมผลงานของเราต่อไปนะครับ ถึงแม้ว่าฝนจะตกนะครับ ก็จะอัปเดตให้ท่านผู้ชมได้ชมนะครับ เพื่อเป็นอะไรดี เป็นการชมนะครับ ติดต่อนะครับ เพื่อไม่ให้การชมนั้นนะครับ ขาดตอนนะครับ <laughs> โอ้ กว่าจะพูดได้เนาะ ยาเตอ มันใหญ่ <laughs> นึกไม่ถึงนะครับ บางทีนะครับ เวลาพูดไปอาจจะนึกไม่ได้ นึกไม่ถึงนะครับ เพราะว่าเราก็ไม่ได้เป็นมืออาชีพเท่าไหร่นะครับ ก็อย่าว่ากันนะครับ ก็ชมภาพเอาแล้วกันนะครับ การพากย์ก็ไม่เท่าไหร่นะครับ ก็ผมเองก็ไม่ค่อยจะถนัดเท่าไหร่นะครับ แต่เรื่องการทำงานนะครับ เรื่องผลงานก็นะครับ ใส่ใจรายละเอียดทุกผลงานนะครับ อย่าว่ากันนะครับ เรื่องการพูดการคุยการอะไรก็ตกไม้เอกไม้โทก็นะครับ เติมเอาเองเลยนะครับ <laughs> นะครับ ลูกเขมรเสราะแสรเสรนนะครับ ทำยังไงได้นะครับ ก็เป็นภาษาพื้นบ้านทางสุรินทร์นะครับ ก็จะพูดติดสำเนียงนะครับ ตกเขมรนะครับ จะออกภาษาแบบเขมรเขมร <laughs> นะครับ ถึงว่าจะตกสำเนียงแต่ก็เต็มใจนะครับ เต็มใจ อย่าว่ากันนะครับ แต่ก็ใครที่พูดเก่งๆนะครับ ก็ลองทำ YouTube ลองอัดคลิปตัวเองดูแล้วก็เปิดฟังดูนะครับ ว่าจะเป็นยังไงนะครับ บางท่านนะครับ อาจจะ ว่า เอ้ย มึงพูดภาษาไม่เก่ง ภาษาไทยไม่เก่ง ยังจะมาทำ YouTube อีก อะไรอย่างนี้ประมาณนั้นนะครับ ก็ผมเองก็ไม่เก่งนะครับ ผมบอกไว้ก่อนว่าผมไม่เก่ง แต่นะครับ อยากจะนำเสนอให้ท่านผู้ชมได้ชมแค่นั้นเองนะครับ เพื่อเป็นแนวทางบางอย่างนะครับ ភ្លៀងរលឹមតក់តក់ អាទិស្រកក៏មិនស្មើ យេ យេ <laughs> នេះឯងគីថាបកា ក៏អង្កាញ់ក្រមុំដែលបងស្រឡាញ់ក៏យកគីក៏ទៅចោះ พาท่านผู้ชมนะครับ ได้มาชมกันนะครับ วันนี้นะครับ เป็นบรรยากาศที่สดใสสดชื่นมากนะครับ ก็ติดตามชมต่อไปนะครับ ไม่ได้พาเดินเลยนะครับ วันนี้นะครับ อยู่ในรถไถดีกว่านะครับ เดี๋ยวจะเป็นหวัดเป็นไข้นะครับ ก็ฝากนะครับ ทุกคนทุกท่านนะครับ ดูแลสุขภาพตัวเองด้วยนะครับ ช่วงนี้ฝนอาจจะตกลงมานะครับ อาจจะเป็นไข้เป็นหวัดอะไรก็ต้องดูแลสุขภาพตัวเองนะครับ ฝากห่วงใยความคิดถึงทุกคนทุกท่านนะครับ สำหรับ FC หรือว่าท่านที่ติดตามชมนะครับ ผลงานของเสี่ยเษมรถขุดขวัญใจโคกหนองนาโมเดลนั่นเองนะครับ ต้องขอขอบคุณนะครับ ที่เข้ามาชมผลงานของเรานะครับ คลิปหน้านะครับ โอกาสหน้าเจอกันใหม่สำหรับคลิปนี้นะครับ ขอพักไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ขอบคุณ สวัสดีครับ